ในโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ ที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นใครก็ได้ เคยสงสัยกันไหมครับว่าเวลาเกิดคดีเกิดอาชญากรรมขึ้นมาตำรวจหรือเจ้าหน้าที่เขาไปตามหาตัวคนร้ายที่ซ่อนอยู่หลังจอคอมพิวเตอร์กันได้ยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาลองไล่จับผีดิจิตอลไปพร้อม ๆ กัน นี่คือ 5 ขั้นตอนหลักๆนะครับที่จะพาเราไปเจาะลึกการทำงานของนักสืบดิจิทัลกัน ตั้งแต่ต้นจนจบเลย โอเค ก่อนอื่นเลย เรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันก่อนนะครับ คือต้องบอกว่าอาชญากรรมออนไลน์เนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาเล็กๆ อีกต่อไปแล้วนะ แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากๆ ของระบบยุติธรรมในบ้านเราไปเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ มาดูตัวเลขกันสักหน่อย กราฟนี้โชว์ภาพที่น่าสนใจมากเลยนะครับ แม้ว่าคดียาเสพติดจะยังเป็นสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดอยู่ แต่ลองหันมาดูแท่งที่ 2 สิครับ คดีออนไลน์เนี่ยปาเข้าไปตั้ง 25%แล้ว ย้ำนะครับ 25%มันหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าคดีที่ขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย1ใน 4 มาจากโลกออนไลน์ล้วนๆเลย โอ้โห นี่มันเหมือนเป็นสมรภูมิใหม่ของการต่อสู้ทางกฎหมายเลยจริงๆ พอปัญหาใหญ่ขนาดนี้คำถามที่สำคัญมาก ๆ ที่ตามมาก็คือ แล้วเราจะเริ่มตามจับคนร้ายที่ดูเหมือนจะไร้ตัวตนบนโลกออนไลน์ หรือที่เราเรียกกันเล่น ๆ ว่า ผีดิจิตอลเนี่ยได้ยังไงกันล่ะ คำตอบก็คือทุกอย่างที่เราทำบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับ มันทิ้งร่องรอยไว้เสมอ เรามาดูกันดีกว่าว่าเบาะแสสำคัญที่สุด 2 อย่างที่ถึงแม้จะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่นักสืบใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการแกะรอย มันคืออะไร เบาะแสแรกเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่า IP address พูดง่ายๆเลยนะ นี่คือจุดเริ่มต้นของร่องรอยดิจิตอลทั้งหมดเลยครับ ภาพนี้อธิบายได้ดีที่สุดเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ IP address เนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับบ้านเลขที่ของเราในโลกดิจิตอลเลยครับ คือเหมือนกับบ้านทุกหลังต้องมีเลขที่ใช่ไหมครับ เพื่อให้บุรุษไปรษณีย์ส่งจดหมายไปถูก อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ต่อเน็ต ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือมือถือ ก็ต้องมี IP address ที่ไม่ซ้ำกัน เพื่อให้ข้อมูลส่งไปถึงได้ถูกต้องเป๊ะๆ มันคือที่เกิดเหตุในโลกดิจิตอลนั่นแหละครับ เอาล่ะ เบาะแสชิ้นที่ 2 นะครับ คือหมายเลข IMEI ตัวนี้จะต่างจาก IP address นิดหน่อยตรงที่ว่ามันจะผูกติดอยู่กับตัวเครื่องโทรศัพท์โดยตรงเลย ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะ ถ้า IP address คือบ้านเลขที่ หมายเลข IMEI ก็เปรียบเสมือนลายนิ้วมือของอุปกรณ์เลยครับ คือโทรศัพท์มือถือแต่ละเครื่องเนี่ยจะมีเลขนี้ที่ไม่ซ้ำกับใครในโลกเลยนะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถเชื่อมโยงการกระทำต่างๆ บนโลกออนไลน์ เข้ากับอุปกรณ์เครื่องใดเครื่องหนึ่งได้แบบเฉพาะเจาะจงสุด โอเคครับ พอเรามีเบาะแสสำคัญ 2 อย่างนี้อยู่ในมือแล้ว ทีนี้เราลองมาดูภาพจำลองแบบง่ายๆ ของการสืบสวนจริงกันบ้าง ว่าเจ้าหน้าที่เขาเอาเบาะแสพวกนี้มาประติดประต่อกัน เพื่อตามหาตัวผู้ต้องสงสัยได้ยังไง การไล่ล่ามันเริ่มแบบนี้ครับ เขาจะเอา IP address ที่ได้จากร่องรอยของคนร้ายเนี่ยไปตรวจสอบกับผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ISP ที่เราคุ้นหูกันนั่นแหละครับ ซึ่ง ISP ก็จะบอกด้วยว่า เออในเวลานั้นเป๊ะๆเลยนะ IP address นี้ถูกใช้งานโดยเบอร์โทรศัพท์อะไร พอได้เบอร์มาปุ๊บ สเต็ปต่อไปก็คือเอาเบอร์โทรศัพท์ไปเช็คกับค่ายมือถือ เพื่อหาข้อมูลว่าใครลงทะเบียนซิมนี้ และจุดไคลแม็กซ์ก็คือการเชื่อมโยงเบอร์โทรศัพท์นั้น เข้ากับอุปกรณ์เครื่องใดเครื่องหนึ่งผ่านลายนิ้วมือ หรือก็คือเลข IMEI นั่นเอง เท่านั้นแหละครับ ผีดิจิตอลที่เคยไร้ตัวตน ก็มีทั้งชื่อ มีทั้งโทรศัพท์อยู่ในมือแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ การตามหาตัวผู้ต้องสงสัยเจอเนี่ยยังไม่จบเกมนะ มันเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้นเอง เพราะว่าความท้าทายที่แท้จริง มันเพิ่งจะเริ่มต้นครับ นั่นก็คือการทำให้หลักฐานทั้งหมดนี้ มันศักดิ์สิทธิ์และน่าเชื่อถือมากพอที่จะใช้ในชั้นศาลได้ เรื่องนี้อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะครับ แต่มันเคยเกิดขึ้นจริง ในเอกสารประกอบการบรรยายเนี่ยมีกรณีศึกษาที่น่าตกใจมาก คือมีเจ้าหน้าที่ที่อาจจะยังขาดความรู้ความเข้าใจ ดันไปเอาคอมพิวเตอร์ของกลาง ซึ่งเป็นวัตถุพยานชิ้นสำคัญเลยนะ ไปใช้พิมพ์งานอื่น ซึ่งการทำแบบนั้นเนี่ยมันทำให้ข้อมูลในหลักฐานเปลี่ยนแปลงไปหมดเลย เปรียบไปก็เหมือนกับนักสืบที่เอามีดของกลางที่ใช้ก่อเหตุไปหั่นขนมปังนั่นแหละครับ มันทำลายความน่าเชื่อถือของหลักฐานไปโดยสิ้นเชิงเลย และนี่คือเหตุผลว่าทำไมกระบวนการจัดการพยานหลักฐานดิจิทัลถึงต้องมีกฎที่เข้มงวดมากๆ และเพื่อป้องกันปัญหาแบบนั้นนะครับ กระบวนการยุติธรรมเลยยึดหลักการสำคัญ 3 ข้อนี้ไว้อย่างเหนียวแน่น 1 คือ การยืนยันความแท้จริง เพื่อพิสูจน์ให้ได้ว่านี่คืออุปกรณ์จากที่เกิดเหตุจริง ๆ นะ ไม่ใช่ของใครก็ไม่รู้ 2 คือ ห่วงโซ่การส่งมอบ ที่ต้องมีการบันทึกการเปลี่ยนมือของหลักฐานทุกขั้นตอนแบบละเอียดยิบ และ 3 คือ การตรวจสอบความถูกต้อง เพื่อให้แน่ใจ100%ว่า ไม่มีข้อมูลใดถูกแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงเลย นี่คือห่วงโซ่ที่ต้องไม่มีวันขาด จากที่เกิดเหตุไปจนถึงห้องพิจารณาคดีครับ เพราะถ้าหากว่าห่วงโซ่นี้มันขาดตอนลงไปแม้แต่ครั้งเดียว พยานหลักฐานชิ้นนั้น อาจจะถูกศาลปฏิเสธไม่รับฟังได้ทันทีเลยนะครับ ในทางกฎหมายเนี่ยเขามีหลักการที่เรียกว่า ผลไม้จากต้นไม้พิษ ซึ่งหมายความว่าหลักฐานอะไรก็ตามที่ได้มา หรือถูกจัดการอย่างไม่ถูกต้อง ก็จะถือว่าเป็นหลักฐานที่ปนเปื้อน และเอามาใช้ไม่ได้ ไม่ว่าหลักฐานนั้นจะดูเหมือนเป็นของจริงแค่ไหนก็ตาม เมื่อมาถึงตรงนี้เราลองมาสรุปกันสักหน่อยนะครับว่า เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยมันมีความหมายอย่างไร ต่อความยุติธรรมในโลกยุคดิจิทัลของเรา ข้อความสำคัญที่สุดเลยก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำบนโลกออนไลน์ ล้วนทิ้งร่องรอยหรือที่เรียกว่าลายนิ้วมือดิจิตอลเอาไว้เสมอ ดังนั้นความคิดที่ว่าเราจะทำอะไรผิดๆโดยไม่มีใครรู้ตัวได้เนี่ยมันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นแหละครับ เพราะร่องรอยเหล่านี้สามารถถูกแกะรอยย้อนกลับมาหาเราได้เสมอ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่น่าชวนคิดนะครับ ในโลกที่ทุกคนสามารถสวมหน้ากากเข้าหากันได้ตลอดเวลา ลายนิ้วมือดิจิตอลอย่าง IP address และหมายเลข IMEI เหล่านี้ จะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุด ที่ไขไปสู่ความจริงได้ ใช่หรือไม่